มอลลี่และนิกรีบหนีออกจากเมืองลาสเวกัสและตั้งใจจะไปพบเพื่อนที่สนามบินเพื่อขึ้นเครื่องหลบหนีจากฝูงซอมบี้แต่ระหว่างทางมอลลี่รู้สึกไม่ค่อยดีทั้งคู่จึงตัดสินใจหยุดรถชั่วคราวที่กลางทะเลทรายแต่ปัญหาก็คือพอมอลลี่กลับมาที่รถอีกครั้งกลับพบว่าล้อหลังติดอยู่ในหลุมลึกจนไม่สามารถดึงขึ้นมาได้นิกจึงโทรไปหาจิมมี่เพื่อนของเขาแต่ในขณะเดียวกันมอลลี่ก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาจากระยะไกลพอพวกเขามองไปใกล้ๆก็พบว่ามันคือซอมบี้ในชุดสูทซึ่งกำลังเดินตรงมาหาทั้งคู่อย่างช้าๆนิกรีบเปิดเก๊ะหน้ารถและหยิบปืนพกออกมาเพื่อยิงใส่มันแต่เขาก็ยิงปืนไม่แม่นเอาเสียเลยกว่าจะยิงถูกซอมบี้จนล้มลงไปได้ก็ต้องสิ้นเปลืองกระสุนไปหลายนัดอย่างไรก็ตามซอมบี้ตัวนั้นกลับลุกขึ้นมาได้อีกครั้งและเดินตามพวกเขาต่อทั้งคู่ไม่มีทางเลือกอื่นจึงรีบกลับเข้าไปในรถและพยายามจะสตาร์ทเครื่องแต่ล้อก็ยังคงติดอยู่ในหลุมเช่นเดิมสิ่งเดียวที่พวกเขาทำได้ในตอนนี้คือการปิดกระจกและขังตัวเองอยู่ด้านในขณะที่ซอมบี้พยายามทุบกระจกเข้ามาอย่างไม่ลดละเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงจนกระทั่งถึงในตอนกลางคืนซอมบี้ตัวนั้นยังคงไม่ไปไหนมันพยายามจะพังหน้าต่างรถอยู่เหมือนเดิมและที่แย่ไปกว่านั้นก็คือนิกได้เผลอทำโทรศัพท์หล่นอยู่นอกรถทำให้พวกเขาไม่สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้จากสถานการณ์ที่ตึงเครียดทำให้ทั้งสองคนเริ่มทะเลาะกันแต่พอสงบสติอารมณ์ได้แล้วทั้งคู่ก็สังเกตว่าซอมบี้ตัวนั้นได้หายไปพอคิดว่าปลอดภัยมอลลี่ก็หยิบไฟฉายจากเบาะหลังแล้วเดินออกไปกับนิกเพื่อหาโทรศัพท์เธอพบว่ามันตกอยู่ใกล้ๆรถและกำลังจะเรียกนิกมาเก็บมันแต่ทันใดนั้นเองซอมบี้ก็กระโจนเข้ามาจากด้านหลังและกัดเข้าไปที่คอของนิกมอลลี่ยืนมองเหตุการณ์ด้วยความตกตะลึงแต่มันก็สายเกินไปเสียแล้วซอมบี้ฉีกร่างของนิกอย่างโหดเหี้ยมมอลลี่จึงรีบวิ่งกลับไปที่รถเธอหยิบเป้ขึ้นมาและใส่เสบียงเข้าไปอย่างรวดเร็วขณะที่มอลลี่เตรียมจะหนีซอมบี้ตัวนั้นก็หายไปจากสายตาอีกครั้งอย่างไรก็ตามไม่นานนักมันก็ปรากฏตัวขึ้นข้างๆและพยายามจะโจมตีเธอมอลลี่อาศัยจังหวะนั้นเปิดประตูอีกฝั่งแล้วหนีออกไปที่ทะเลทรายอันมืดมิดแม้ว่าจะรอดชีวิตมาได้จนถึงรุ่งเช้าแต่มอลลี่ยังคงต้องเดินทางอีกไกลกว่าจะถึงที่สนามบินเมื่อเธอลองตรวจสอบเสบียงในกระเป๋ามอลลี่พบว่าเธอเหลือน้ำอยู่เพียงไม่กี่ขวดกับช็อกโกแลตไม่กี่แท่งเท่านั้นแม้จะรู้ว่ามันไม่เพียงพอสำหรับการเดินทางอันยาวนานแต่มอลลี่ก็ยังคงเดินต่อไปเป็นเวลาหลายชั่วโมงเมื่อถึงในตอนกลางคืนเธอจุดกองไฟและเตรียมจะพักผ่อนแต่แล้วฝันร้ายก็เกิดขึ้นอีกครั้งซอมบี้ตัวเดิมได้ปรากฏตัวขึ้นที่ด้านหลังของเธอและพยายามจะกัดมอลลี่เธอพยายามหนีจากเงื้อมือของมันและวิ่งขึ้นไปที่เนินเขาแต่ความเหนื่อยล้าก็ทำให้เธอทรุดตัวลงไปที่ก้อนหินและเผลอหลับไปรุ่งเช้าหญิงสาวตื่นขึ้นมาอย่างปลอดภัยแต่พอลืมตาขึ้นมาก็พบว่าซอมบี้ยังคงอยู่ตรงนั้นมันพยายามจะปีนขึ้นมาหาเธอแต่ทำไม่ได้มอลลี่สังเกตว่า ซอมบี้ถูกดึงดูดเข้ามาจากกลิ่นของเธอ เธอจึงหยิบของชิ้นหนึ่งจากกระเป๋ากางเกง แล้วโยนออกไปเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ โชคดีที่แผนของเธอได้ผล ซอมบี้หันไปตามเสียง และเดินห่างออกไป มอลลี่ฉวยโอกาสนั้นปีนลงจากก้อนหิน แต่โชคร้ายที่เธอเสียหลักกระแทกพื้น จนเกิดเสียงดัง ซอมบี้หันกลับมาและตรงไปหาเธอทันที มอลลี่รีบลุกขึ้น และวิ่งกลับไปที่กองไฟเพื่อคว้ากระเป๋า ซอมบี้ไล่ตามเธออย่างไม่ลดละ แต่มอลลี่ก็สังเกตได้ว่ามันเคลื่อนที่ได้ช้ามาก พอเห็นแบบนั้น เธอก็เยาะเย้ยมันก่อนจะเดินหน้าต่อไปในทะเลทราย อย่างไรก็ตาม ซอมบี้ตัวนั้นยังคงตามเธออยู่ มอลลี่ใช้เวลาอยู่นานหลายชั่วโมง กว่าจะสลัดมันหลุดไปได้ แต่ว่าตอนนี้น้ำของเธอก็ใกล้จะหมดแล้ว และอาการเหนื่อยล้าก็เล่นงานเธออีกครั้ง มอลลี่เห็นบ้านร้างหลังหนึ่ง จึงตัดสินใจเข้าไปสำรวจที่ด้านใน เธอลองเปิดตู้ต่างๆ หวังว่าจะพบกับอาหารหรือเครื่องดื่ม แต่กลับพบเพียงความว่างเปล่า ไม่มีแม้แต่น้ำที่ไหลออกมาจากก๊อก อย่างไรก็ตาม มอลลี่พบที่นอนเก่าๆ อยู่บนพื้น เธอจึงตัดสินใจว่าจะพักผ่อน แต่ไม่นานนัก เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้น และสิ่งที่เธอหวาดกลัวที่สุดก็เป็นจริง ซอมบี้ตัวเดิมกลับมาอีกครั้ง มอลลี่รีบวิ่งเข้าไปหลบในห้องน้ำและซ่อนตัวอยู่ที่หลังม่าน เธอพยายามกลั้นหายใจไม่ให้เกิดเสียงใดๆ แต่สถานการณ์กลับตึงเครียดยิ่งขึ้น เมื่อมีแมงป่องตัวหนึ่งไต่ขึ้นมาบนตัวของเธอ เธอพยายามอย่างเต็มที่ที่จะไม่ส่งเสียงออกมา ในขณะที่แมงป่องเดินไปทั่วร่างกายของเธอ และในที่สุดเมื่อซอมบี้เดินออกจากห้องน้ำไป เธอก็กำจัดมันไปได้สำเร็จ มอลลี่ไม่รอช้า รีบออกจากบ้านร้างทันที และพยายามโทรหาจิมมี่ แต่ว่าสัญญาณโทรศัพท์ก็ยังคงใช้งานไม่ได้ และสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นก็คือ น้ำขวดสุดท้ายของเธอกำลังจะหมดลง รวมทั้งทะเลทรายแห่งนี้ก็ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด ความสิ้นหวังยังคงถาโถมเข้ามาไม่หยุด เมื่อเธอเห็นซอมบี้ตัวเดิม ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้ง และมันยังคงเดินตามเธออยู่ มอลลี่คิดว่าเธอคงจะไม่มีทางหนีซอมบี้ตัวนี้ได้อีกแล้ว เธอจึงรวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย เพื่อเตรียมจะเผชิญหน้ากับมัน เธอหยิบก้อนหินขึ้นมาขว้างใส่ซอมบี้ แต่มันกลับไม่รู้สึกอะไรเลย มอลลี่จึงคิดว่าจะโจมตีที่ศีรษะ แต่พอคิดถึงการตายของนิก เธอก็เปลี่ยนใจและเลือกที่จะวิ่งหนีแทน ระหว่างที่เธอวิ่งไปเรื่อยๆ ความเหนื่อยล้าก็เล่นงานเธออีกครั้ง มอลลี่หมดความอดทนแล้ว จึงหันกลับไปตะโกนด่าซอมบี้อย่างสุดเสียง เธอสังเกตได้ว่าความโง่ของมันเป็นจุดที่ทำให้เธอได้เปรียบ อีกทั้งมันยังไม่สามารถปีนขึ้นที่สูงได้ มอลลี่จึงปีนขึ้นไปบนถ้ำเล็กๆ เพื่อพักผ่อน ในตอนเช้า มอลลี่สำรวจเสบียง และพบว่าตอนนี้เธอเหลือเพียงช็อกโกแลตแท่งสุดท้าย และน้ำอีกไม่กี่อึก แม้ทรัพยากรจะเหลือน้อยเต็มที แต่มอลลี่ก็ยังไม่ยอมแพ้ และเดินหน้าต่อเพื่อเอาชีวิตรอด ในที่สุด มอลลี่ก็มองเห็นถนนที่ทอดยาวไปไกลสุดลูกหูลูกตา นี่อาจจะเป็นหนทางรอดเดียวของเธอ แต่ความหวังของมอลลี่ก็พังทลายลงอย่างรวดเร็ว เมื่อเธอเห็นพายุทรายขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามา มอลลี่พยายามจะหาที่กำบัง แต่ไม่นานนัก เธอก็ถูกพายุทรายกลืนเข้าไป จนมองอะไรแทบไม่เห็น ในความโกลาหลนั้น มอลลี่ไม่ทันสังเกตว่า ซอมบี้กำลังใกล้เข้ามาและพยายามจะโจมตีเธอมอลลี่ดิ้นรนอย่างสุดชีวิตจนหนีออกมาได้แต่พายุทรายกลับรุนแรงขึ้นจนทำให้เธอหมดสติไปหลายชั่วโมงต่อมาเมื่อพายุทรายสงบลงมอลลี่ก็พบว่าตัวเองยังคงมีชีวิตอยู่แต่ร่างกายของเธอนั้นอ่อนแรงเต็มทีในขณะนั้นเองมอลลี่เหลือบไปเห็นรถบรรทุกคันหนึ่งกำลังแล่นมาบนถนนมอลลี่รีบตะโกนขอความช่วยเหลือโดยแรงเฮือกสุดท้ายที่เหลืออยู่โชคดีที่รถคันนั้นจอดรับเธอมีชายสองคนลงมาจากรถพวกเขาคือเท็ดและเจสันทั้งคู่ให้มอลลี่ดื่มน้ำเพื่อฟื้นตัวก่อนจะพาเธอกลับไปที่รถและถามว่าเธอกำลังจะไปที่ไหนมอลลี่บอกว่าเธอกำลังมุ่งหน้าไปยังสนามบินแต่เธอทำกระเป๋าหายไปแล้วในพายุทรายเท็ดและเจสันจึงออกไปค้นหากระเป๋าในขณะที่มอลลี่ใช้โอกาสนี้ในการพักผ่อนและชาร์จแบตโทรศัพท์ทว่าในตอนที่เธอมองกระจกหลังมอลลี่กลับเห็นรูปถ่ายของพ่อและลูกชายที่ถูกฆ่าตายติดอยู่เธอจึงเริ่มสงสัยอะไรบางอย่างเพราะหนึ่งในชายสองคนที่ช่วยเหลือเธอสวมหมวกใบเดียวกันกับเด็กชายที่อยู่ในภาพมอลลี่ตัดสินใจหาเบาะแสเพิ่มเติมและพบว่าภายใต้เสื้อแจ็คเก็ตของพวกเขามีชุดของนักโทษซ่อนอยู่นั่นหมายความว่าทั้งคู่เป็นนักโทษที่หลบหนีออกมาก่อนที่มอลลี่จะตั้งสติได้เท็ดและเจสันก็กลับมาพร้อมกับกระเป๋าพวกเขาถามเธออีกครั้งว่าสนามบินอยู่ที่ไหนแต่มอลลี่เลือกที่จะไม่บอกและกล่าวเพียงคำขอบคุณก่อนจะบอกว่าเธอจะเดินทางต่อเพียงลำพังอย่างไรก็ตามสองคนนั้นไม่ยอมปล่อยเธอไปง่ายๆเจสันใช้ผ้าเปียกคลุมหน้ามอลลี่แบบไม่ให้ทันตั้งตัวทำให้เธอหายใจไม่ออกและเริ่มจะหมดสติเท็ดลากมอลลี่ออกไปจากรถและหยิบมีดออกมาเขาขู่ว่าหากเธอไม่บอกตำแหน่งของสนามบินเขาจะฆ่าเธอเหมือนกับที่ทำกับพ่อลูกคู่นั้นมอลลี่ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องยอมบอกพวกมันว่าสนามบินอยู่ที่ไหนแต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอสำหรับสองนักโทษพวกมันพามอลลี่ไปที่หลังรถและพยายามจะทำร้ายเธอแต่ในช่วงเวลาที่มอลลี่คิดว่าทุกอย่างคงจะจบลงแล้วจู่ๆความช่วยเหลือก็มาถึงอย่างไม่คาดคิดซอมบี้ตัวเดิมที่ไล่ล่ามอลลี่มาโดยตลอดปรากฏตัวขึ้นใต้กองทรายและเดินตรงไปที่พวกเขาเจสันที่ยืนดูอยู่เห็นว่ามันเข้ามาใกล้เท็ดแต่ก่อนที่เขาจะได้เตือนเพื่อนซอมบี้ก็กระโจนใส่และกัดเข้าไปที่คอของเท็ดอย่างโหดเหี้ยมมอลลี่ที่กำลังตกตะลึงกับเหตุการณ์ตรงหน้ารีบใช้จังหวะนี้ตั้งสติขณะที่เจสันกำลังตื่นตระหนกสุดขีดเขารีบหนีขึ้นรถและขับออกไปทิ้งมอลลี่เอาไว้ตามลำพังกับซอมบี้ตัวนั้นและร่างของเท็ดประสบการณ์อันเลวร้ายนี้ทำให้มอลลี่หวนนึกถึงอดีตขณะที่เธอยืนอยู่ข้างๆเด็กชายคนหนึ่งซึ่งดูเหมือนจะเป็นลูกชายแม้จะรู้สึกเจ็บปวดแต่มอลลี่ก็ไม่มีเวลามานั่งเสียใจเธอต้องออกเดินทางต่อก่อนที่ซอมบี้จะจัดการกับเหยื่อเสร็จแล้วหันมาเล่นงานเธอแทนโชคดีที่เจสันทิ้งกล่องอุปกรณ์บางอย่างเอาไว้มอลลี่พบน้ำ2-3 ขวดแล้วเรือยางขนาดเล็กเธอจึงรีบสูบลมเข้าเรือและยัดเสบียงลงไปก่อนจะออกเดินทางต่อไปยังถนนไม่นานนักซอมบี้ก็เริ่มไล่ตามเธออีกครั้งแต่มอลลี่เริ่มได้ไอเดียอะไรบางอย่างเธอพบกองยางเก่าที่ริมทางและคิดจะใช้ซอมบี้ให้เป็นประโยชน์โดยการจับมันยัดเข้าไปในยางและผูกติดเอาไว้กับเรือเพื่อให้ซอมบี้ช่วยลากเสบียงให้เมื่อแผนการนั้นใช้ได้ผลมอลลี่ก็ออกเดินทางไปพร้อมกับมันเธอเริ่มรู้สึกคุ้นเคยกับซอมบี้ตัวนี้มากขึ้นและเริ่มพูดคุยระบายความรู้สึกของเธอให้มันฟัง มอลลี่เล่าเรื่องราวในอดีตของตัวเองว่าเธอมีลูกชายคนหนึ่งชื่อว่าเชสแต่เพราะไลฟ์สไตล์ของเธอที่ไม่พร้อมจะเป็นแม่ที่ดีมอลลี่จึงตัดสินใจยกลูกชายให้กับแอลลี่พี่สาวของเธอเลี้ยงดูแทนและนั่นก็เป็นการตัดสินใจที่ทำให้เธอรู้สึกผิดมาโดยตลอดระหว่างการเดินทางทั้งคู่เดินผ่านก้อนหินขนาดใหญ่มอลลี่ตัดสินใจมัดเชือกเอาไว้กับก้อนหินเพื่อทิ้งซอมบี้เอาไว้ที่นี่แต่ในขณะที่เธอกำลังจะเดินจากไปซอมบี้กลับพยายามดิ้นรนสุดชีวิตเพื่อที่จะตามเธอไปทำให้มอลลี่นั้นเริ่มรู้สึกผิดในที่สุดเธอก็กลับมาและพูดออกมาอย่างจริงจังว่าฉันจะปล่อยแกไปถ้าแกหยุดไล่ตามฉันคำพูดที่ไม่น่าจะมีผลใดๆกลับทำให้ซอมบี้นั้นหยุดเคลื่อนไหวมอลลี่มองมันด้วยความประหลาดใจเธอลองสั่งให้มันหยุดและมันก็ทำตามคำสั่งของเธอหลังจากมอลลี่ค้นพบว่าเธอสามารถควบคุมซอมบี้ได้มอลลี่ก็ใช้ประโยชน์จากมันอย่างเต็มที่คืนนั้นเธอก่อกองไฟขึ้นบนเนินและนั่งลงข้างๆซอมบี้พร้อมกับเล่าเรื่องราวในอดีตของเธอให้มันฟังอีกครั้งมอลลี่บอกว่าตอนที่เธอยังอยู่กับเชสทั้งคู่เคยเล่นเกมโทรศัพท์กระป๋องด้วยกันโดยใช้กระป๋อง2ใบเชื่อมกันด้วยเชือกนี่เป็นความทรงจำสุดท้ายที่เธอมีเกี่ยวกับลูกชายตั้งแต่วันที่มอลลี่ยอมให้แอลลี่รับเชสไปดูแลเธอก็มักจะพกกระป๋องติดตัวไปด้วยทุกที่รุ่งเช้ามอลลี่และซอมบี้ก็ออกเดินทางต่อในที่สุดพวกเขาก็มาถึงถนนสายหลักขณะที่มอลลี่กำลังสำรวจเส้นทางขบวนรถทหารก็แล่นผ่านมาพอดีด้วยความตกใจมอลลี่รีบซ่อนซอมบี้เอาไว้ที่หลังพุ่มไม้และเดินไปขอความช่วยเหลือจากพวกเขาเธอโกหกพวกทหารว่าเธอกำลังจะไปหาสามีที่สนามบินแต่คำพูดของเธอก็ทำให้ทหารบางคนสงสัยอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ได้ขัดขวางเธอขณะที่มอลลี่กำลังเดินจากไปซอมบี้ที่มอลลี่ซ่อนเอาไว้ก็กลับโผล่ออกมาพวกทหารตกใจและรีบเล็งปืนไปที่มันแต่มอลลี่ก็รีบเข้าไปขวางเอาไว้เธออ้อนวอนขอให้พวกเขาอย่ายิงซอมบี้นั้นยืนนิ่งอยู่ข้างๆเธอและจากคำโกหกที่มอลลี่เคยบอกไปก่อนหน้านี้ก็ทำให้พวกทหารเข้าใจผิดคิดว่าซอมบี้เป็นสามีของเธอพวกทหารพยักหน้าและปล่อยให้เธอกับซอมบี้ผ่านไปแต่จู่ๆทหารนายหนึ่งก็ยิงเข้าไปที่ขาของซอมบี้มอลลี่รู้สึกขยะแขยงกับการกระทำนี้เธอพยายามพยุงซอมบี้ให้ลุกขึ้นแต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นซอมบี้เผลอกัดเข้าไปที่นิ้วของเธอมอลลี่ตกใจสุดขีดเธอรู้ทันทีว่าเธอกำลังจะกลายเป็นหนึ่งในพวกมันมอลลี่รีบวิ่งกลับไปที่กระเป๋าและคว้าเครื่องดื่มมาลาดลงไปบนบาดแผลหวังว่าจะฆ่าเชื้อได้ทันเวลาแต่ไม่นานเธอก็เริ่มรู้สึกถึงความเจ็บปวดอย่างรุนแรงมอลลี่รู้ดีว่ามีเพียงทางเดียวที่เธอจะรอดจากการติดเชื้อได้มอลลี่วางมือของเธอลงไปบนพื้นและใช้ก้อนหินกระแทกนิ้วของตัวเองซ้ำๆจนในที่สุดเธอก็ตัดนิ้วที่ติดเชื้อออกไปได้สำเร็จมอลลี่ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดก่อนจะรีบพันแผลด้วยผ้าเท่าที่จะหาได้แม้จะสั่นสะท้านไปทั้งตัวแต่มอลลี่รู้ดีว่าเธอเพิ่งจะรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดพอเธอเดินกลับไปหาซอมบี้มันยังคงนอนอยู่ที่พื้นไม่สามารถเดินได้เพราะบาดแผลจากกระสุนปืนมอลลี่รู้สึกโกรธที่มันกัดเธอแต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกสงสารเธอจึงตัดสินใจ เอาซอมบี้ใส่ลงไปในเรือยาง และลากมันไปตามถนน หลังจากเดินมาได้สักพัก ในที่สุดมอลลี่ก็เริ่มมองเห็นสนามบิน แต่ในขณะเดียวกันซอมบี้ที่อ่อนแอลงเรื่อยๆ ก็ไม่มีเรี่ยวแรงจะไปต่อแล้ว มอลลี่พยายามกระตุ้นให้มันลุกขึ้น แต่ซอมบี้กลับชี้ไปที่กระเป๋าเสื้อของมัน เธอล้วงมือเข้าไป และได้พบกับกระเป๋าสตางค์ภายในมีบัตรประจำตัวที่บอกว่าก่อนตายมันเคยเป็นคนที่ชื่อว่าดาเรล นอกจากนี้มอลลี่ยังพบรูปถ่ายของดาเรลกับหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนจะเป็นคนรักของเขา ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่าดาเรลเองก็เป็นเหยื่อของสถานการณ์นี้เช่นเดียวกันกับเธอ มอลลี่มองซอมบี้ที่เคยเป็นศัตรูตัวฉกาจก่อนจะตัดสินใจทำบางอย่างเป็นครั้งสุดท้าย นั่นก็คือการปลดปล่อยมันจากความทรมาน เธอหยิบหินก้อนใหญ่ขึ้นมา และพูดกับมันว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่าง จากนั้นเธอก็ทุบลงไปที่ศีรษะของซอมบี้จบชีวิตเพื่อนของเธอไปอย่างสมบูรณ์ แม้ว่าจะรู้สึกเศร้า แต่มอลลี่ก็ไม่มีเวลามานั่งเสียใจ เธอเดินทางต่อไปยังสนามบิน ซึ่งอยู่อีกไม่ไกล พอมาถึงมอลลี่ก็พบว่าสถานที่นั้นว่างเปล่า แต่กลับมีรถคาดิแลกสีแดงจอดอยู่ ขณะที่เธอกำลังเดินเข้าไป จู่ๆเสียงปืนก็ดังขึ้น เธอรีบหาที่ซ่อน และพบว่าจิมมี่กำลังยิงปืนอยู่ แต่พอเขาเห็นว่ามอลลี่ยังมีชีวิต เขาก็หยุดยิงทันที เมื่อสถานการณ์คลี่คลาย มอลลี่ก็เล่าให้จิมมี่ฟังว่านิกเสียชีวิตไประหว่างทาง ขณะที่จิมมี่เล่าถึงเหตุการณ์ของตัวเอง เขาเดินทางมากับกลุ่มเพื่อน แต่มีเพื่อนคนหนึ่งถูกซอมบี้กัดและปกปิดความจริง จนกระทั่งเขากลายเป็นซอมบี้และแพร่เชื้อให้กับทุกคน มีเพียงแค่จิมมี่กับช่างเครื่องที่ชื่อล็อบบี้เท่านั้นที่รอดมาได้ โชคดีที่ล็อบบี้สามารถซ่อมเครื่องบินได้สำเร็จ และพวกเขาก็กำลังเตรียมตัวจะบินหนีออกจากเมืองไปที่เม็กซิโก อย่างไรก็ตาม ในวินาทีสุดท้าย มอลลี่ตัดสินใจไม่เดินทางไปด้วย เธอบอกพวกเขาว่าเธอจำเป็นต้องแน่ใจก่อนว่าพี่สาวและลูกชายของเธอยังปลอดภัย มอลลี่วิ่งไปที่สนามบิน และโทรไปหาพี่สาวของเธอ แต่สายก็ถูกตัดเข้าสู่ระบบฝากข้อความ มอลลี่กลัวว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดกำลังจะเกิดขึ้น แต่ก็ยังลองโทรไปอีกครั้ง และครั้งนี้เสียงของเชดก็ดังขึ้นมา เขาบอกกับมอลลี่ว่าแอลลี่หายตัวไปหลายวันแล้ว เขาจึงต้องซ่อนตัวอยู่ในห้องของตัวเอง มอลลี่รีบบอกกับลูกชายว่าแม่กำลังจะไปหา อย่าขยับไปไหนเด็ดขาด มอลลี่รีบขับรถคาดิแลกสีแดง มุ่งหน้าไปยังลาสเวกัสเพื่อตามหาลูกชาย แต่พอไปถึงที่บ้านของแอลลี่ มอลลี่กลับพบแค่เพียงซากปรักหักพัง และข้อความที่เขียนเอาไว้ด้วยเลือดว่า ฉันถูกกัดและจำเป็นต้องยุติทุกอย่าง เธอพบว่าร่างของแอลลี่นั้นถูกเผา ซึ่งหมายความว่าแอลลี่เลือกที่จะ shutdown ตัวเองก่อนที่เธอจะกลายเป็นซอมบี้ มอลลี่จึงออกตามหาเชดและในที่สุดก็พบว่าเขากำลังซ่อนตัวอยู่ในเต็นท์ของเล่น มอลลี่รู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก เธอกอดลูกชาย และสาบานว่าเธอจะไม่ทิ้งเขาไปไหนอีก แต่ทันใดนั้น ฝูงซอมบี้ก็บุกเข้ามาในบ้าน มอลลี่จึงคว้าจอบขึ้นมา และเตรียมพร้อมจะปกป้องลูกชายของเธอ จนกว่าจะหมดลมหายใจสุดท้าย จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับ